นั่นน่ะนั่นน่ะเต็มเลยแถวนี้น้องเอ็นดา อันนี้นี่นี่ในป่าพุ่นอันนี้ในตีพี่ภูมัน
ทุบหัวมันเลย
อันนี้นี่เอาอีกแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ
สองตัวบอก
นั่นน่ะนั่นน่ะบินไปตัวนึงนั่นน่ะ นี่ตัวเบลอเลยอึ๊บ ปั๊บบ่ถึก นี่นี่อีกตัวนึงประตูตัวหน้านะ น้องอิวก็ได้
ไฟโจน
ดีพี่น้อง <laughs> กบ <laughs> กบ สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs> พากันมาออกล่าแมง
จิ้งหรีด
จิ้งหรีด
พี่น้องนี่
นี่พี่น้อง นี่ ไปดูกันวิธีการหาแมงจิ้งหรีด
คนพื้นที่เพิ่นพานำมานำ ยาย
ใช้ใบตาล อืม นี่ดิคูเบาคูเบาเร็วๆ นี่นี่นี่ทางหลังนี่ก็มีเข้ามาป่าหญ้าแล้วสติ๊กนี่นี่นี่ไต่อยู่นี่
ใช่ใช่ใช่ อืมแบบนี้
นี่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 นั่นน่ะดูเรียบเรียบอยู่นั่น
อ๋อ บ่บ่เห็นสติ๊กบ่
อุ้ยแมงมุม <laughs> ไปหรือยังนี่ ใช้ใบตาลกวาด
นี่นี่น้องอันดาลูกนั่นน่ะตัวดำๆน้องอันดา
นี่ดิข้างหน้านี่ก็มีนี่ นี่นี่อันดา
โอ้ยตัวบางใหญ่เลย
อันดาเอาที่พ่อหน่อย
อ๋อ
นั่นดิ นี่ไง เฮ้ย อืมนี่ นี่จะกวาดไปแบบนี้พี่น้อง ใช้ใบตาล กวาด กวาด
ไฟหัน
เอาเอาเอาหาช่วยกัน
อ๋อ
เราต้องเบิ่งมังมีหยาดีกว่า
นี่นะกวาดแบบนี้
ไฟเขาเก่งกว่าไฟที่แก
น้องอิวเจ้าบ่
กวาดไปเรื่อยๆ
อุภูมิเป็นคนกวาด
<laughs> มาตั้งหลายคน มาหลายคน จะถ้า จะทอดยาอยู่บ่ผู้เดียว ครั้งแรกพากันออกมาม้วน
ฮะ
อันนี้ คุบพร้อม <laughs> คนกวาด
นี่
อันนี้
หรือว่าคนกวาดต้องมีไฟนำ บอกน้องอันดา น้องอันดาเอาไฟให้พี่ภูมิฉัน นี่มาลูกมาอยู่ใกล้ๆแม่นี่ถ้าเห็นก็ค่อย ค่อยจับนี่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 เจอแล้ว
อืม นั่นดินั่นดิ
นี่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 
มีตัวเบลอเลยพี่น้อง
นี่ดินี่ดิ น้องอิวก็เจอ
ฮึบ
ฮึบฮึบ
ครบนี่
ไปประทานท่าดอก
คนละตัวแล้ว
ไปบ้านเฮาไปกวาดมั่งเฮาบ่มีไปต้านได้แต่ว่าเนาะ
เอาไปนี่ดิประตูประตูไม่ติดแล้ว
นี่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  ระวังระวัง
น้องดา อันดาเห็นไหม ฮึบ
นี่นี่นี่อีกตัวนึงนี่นี่นี่
อยู่ในป่าฮกๆแบบนี้นะเนี่ย
อันนี้ ตุ่ม
ลองเบิ่ง
ต้อง
ดีดี
ต้องมากวาดช่วงหัวค่ำ
นี่เด้ได้
ถ้าถ้ากลางคืน ดึกๆแล้วน้ำค้างลงก็สิบ่เจอพี่น้อง
มันคือบ่ดีค่ะ เอาหรือย่ามันดีคือจิโร่
แต่มันมีตัวอ่อน มีตัวอ่อนมาเป็นแล้ว
ใส่ถังไว้แบบนี้ น่าได้ลายแล้ว ดี
มีมันอยู่ทางอ่ะ
ได้สามตัวทีเดียวเลย นี่นะคะเราแม่นี่นะคะเราได้ เราจับได้ทีละสามตัวเลยนะคะ
คุยอีก นะ
ฮึม
สุดยอดไปเลย
น้องอิ๋วน้องอิ๋ว
ไว้ไว้ประตู
ใช้บินแล้ว
ไว้
ค่อย ตามใบตาล
นี่นี่น้องอันดานี่นี่ดำดำนี่ นี่นะนี่ไง ฮึบมันดี ยังเป็นโจรอยู่เนาะ
เสียงร้องจี๊ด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 อย่างนี้นะ
จับเราจับบนท่านมันก็ลงมุดลงไปนี่เย็น
พี่ดิหมากแดงๆ
นก
เอา
โมโหตกใจ
ให้ในห้องที่ไม่ใช่ที่ห้องโอ้
เจอปะลูก
เด่นบักยางดี
อืม น้องกันนะ
ช่วยกันหาลูกช่วยกันหา
ต้องใช้ใบตาลเนาะ
ครั้งแรกพี่น้อง
นี่ <laughs> นะภูมิลูกลูกนี่นี่นี่
ช่วยกันกวาด ดีดิน่าน่าบ่มีโครงมันยังเห็น
ไปเบิ้งสิ
ตะกะเทนเอาบ่
ปะตุ่ม ตะกะแตน
เอา
ขั้วนะกันเลยเนาะ
ไม่เห็นแวบมันกระโดดมากิน
เอาตีนเสียบุ โอ้โห
ฮะ
อ้าว ได้กบน้อย
เอาต้มกิน
โอ้คนหมานตัวนี้
คนหมาจะมีมัน
คนหมานตัวนี้ได้กบน้อย
ได้กบน้อย
อืม
เอาบ่
ปล่อยมันตัวน้อยเดียว
มันน้อยแหงบ่
เครียด
เยียด
กบ
เยียด
เขียดบ่
อ่ะให้ยาย
นี่ให้ยายให้ยายเออให้
อ๋อย่าย่า
เพราะมันก็
เครียด
ยายให้ยาย
ไม่เล็กมากก็สิ
ให้ยาย ได้ได้สามตัวได้ปิ้ง
<laughs>
ต้องสักสามตัวมา
นี่นี่นี่น้องดาพ่อเจออีกแล้วนี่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 ตัวน้อยนี่ข้างหลังนี่เนาะ
เอ้า
ไหน
นี่ไง นี่พ่อนั่นแหละครับ มืออ้วนๆตบแรงไหลขี้แตกออกเด้อ
แม่มันมันทนทาน
พัน
มันบ่มีแรง ประตูม
อะไร แม่
นี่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  ฮึบ
<laughs>
งาน
ไปบ้านเฮาลองเฮ็ดเบิ่งเนาะ
อืม
ช่วยกันกวาด
บ้านเรา
อีหลีนะ
คนกวาดคนหา
กวาดหม่องมันหญ้าสูงๆ
กวาดนำหน้าคนหาเดินตามหลังพี่น้องเพื่อนจะขึ้นมาครับ จะพากันกวาดไปเรื่อยๆ
มันก็เพิ่มขีดของเขา
แล้วจะคือกีดพระเจ้ากวาดได้มือละเป็นโลสองโล
พ่อเอาเร็วกบใหญ่เร็วๆพ่อ
<laughs> ไม่บ่แม่น มันบ่แม่นคือ
เฮ้ยเอาทำอะไรกันวะ
นะไปเก็บแกงจิริตนะมันคือมัน
ยืนเบิ่ง
ไปช่วยพี่ภูมิแล้วน้องอันดา
นี่นี่น้องอันดาน้องอันดาไปไหมลูก
มาตะกบ
นั่นนั่นนั่นอยู่กับยาย ฮึบ
อันดีอันดี
นู่นนู่น
ตัวใหญ่
เอาบ่มีความมาให้เนี่ยมันบ่เห็น
อืม ใส่ถังใส่ถังเลยนี่อีกตัวน้อยอีกตัวนึงฮะ
นี่
งับ ฮับ
ตัวน้อยกับสีจับได้อยู่บ่ต้องให้ลงมือตลอดเลย
มันบ่ตัวน้อยดอกมันโจร
ตัวน้อยสันจับได้ได้ขี้แตก
นั่นดินั่นน่ะนั่นน่ะเต็มเลยแถวนี้น้องเอ็นนะ
เร็วเร็วเร็ว
นั่นดินี่ดิในป่าพุ่นอันนี้ในตีพี่ภูมัน
ทุบหัวมัน
นั่นดิดิเอาอีกแล้วนั่นน่ะนั่นน่ะ
สองตัวบอก
นั่นน่ะนั่นน่ะบินไปตัวนึงนั่นน่ะ
อ้าโยนเหยียบขี้แตกว่า
โดนเหยียบขี้แตก ดาวหัว
ใครเหยียบขี้แตกเลย
เราติ๊กเหยียบ
อ๋อนี่นี่นี่
นี่ ติ๊กเหยียบขี้ปีดเลยได้ได้ได้ล้างสองตัวสามตัวนะ นี่สามตัวทางหลังกันดิสี่ตัวนะตีนนั่น
เอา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 
นี่สองตัว
เหยียบนะ
เออดี
ตามหลังตีแม่ดีกว่า
นี่น้ำพี่ภูมิมัน
มันกลัวโดนแม่เหยียบขี้แตกมันเลยออกมา ไหนเสียงจิกจิกอยู่นี่
นี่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 น้องดาเจออีกตัวแล้วดานี่ นี่นี่นี่ลูก งึบนี่นี่ตัวใหญ่ๆเลย ปอบหยิบหยิบอย่างเดียว นี่นี่นี่ตะกะแตน
แต่ชลดา
กะแตน กวาดไปแบบนี้ใช่ไหม ถ้าเพิ่นอยู่ก็หลายตัวอยู่เนาะ
อุ้ย ไม่หลาย
ห้าตัวเลย
สองสามตัว
กวาดลงมาทางนี้ถ้าบุมีขึ้นไปเทิงพุ่นเนาะ
มันจะ
เด็กมันห้องอยู่เห็นบ่
นี่นี่นั่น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 
ไม่ใช่
ตะตุ้มปึ๊บ
ตักเมงมันมาตองโฟมไป หัวเฮา
นั่นเลยเดี๋ยวเจออีกแล้ว นอนนั่นตามมาทางพี่เร็ว
ตบมัน
ตบมัน นี่นี่นี่น้องอิ๋วอยู่ตรงเนี้ย นั่นนั่นเห็นแต่ตูดเห็นตะลุ
มดแดงไฟคันคัน
ไม่เห็นเลย อ๋อมุดเข้าไปแล้ว
มีเข้าไปแล้วอ่ะ ทันไหม โอ้เป็นมีรูแบบนี้
ไงเพื่อนก็อยู่ในรู
น้องอิ๋วเอาโคมออกเนี่ยลูกพ่อเห็น นี่มีรู อย่าไปแย่เด้อจักรูอีหยัง
ตามยายผู้ไปเนาะ
โอ้มันอยู่ในรูเยอะมากเลย
เอาไม่เย่ไหม
ไหน เอาโคมออกหน่อยโคมออกหน่อย เอาคุ้มเอาคุ้ม
มีสัตว์ประหลาดไหม
อยู่ในรูพี่น้องพอดีเห็นแต่ก้นเพื่อน
ไหนไหน
สองตัวนู่นนะรอคุบนะ จะออกไหม
มันจะออกมาหรือ
มันจะหมุดเข้าไปว้าว
นี่ไง
เด้ออกมาแล้ว
เหลืออีกหนึ่งตัว
อือ
เนี่ยออกมาแล้วออกมาแล้ว อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ออกแล้วอิว
ออกแล้ว
เอาลงไปอีกแล้วหรือเปล่า
นี่เด้เด้นี
มีอีกไหม่ เดี๋ยวส่องดูก่อนนะ แม่เอาเอามาออกก่อนเดี๋ยวอีกส่องดูก่อน
อืออือ
เอาแยงตามหลังภูมิมัน
เมื่อไหร่ยาย
นี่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 แย่งกันเจอเลยนี่
ยาย
นี่เอาแม่ยิ้วดำปิ๊ปี้อยู่ค่ะ
ตุ้มไหน ดำปีปี
<laughs> เอาเอา
ทำก็เห็นนะ
น้ำปีปี้อยู่ก็ไม่เห็น
ดำปีปี คำสั่งใหม่นครพนม
โอ้โห
นี่ไง
เมื่อข้าเจ้าออกมาหากันเต็มเลยพี่น้องพอดีแสงไฟนี่ข้าเจ้าออกมากวาด
อ้อมคุบ
กันแบบนี้แหละครับ
ให้หมดเลยติ
เห็นดิ
ปาดจริงดิ
แม่นเบิด
ปาดพี่น้อง
ดิเต็มเลย
เต็มเลย
คุณทางคุณทั้งหลาย
เฮา
มือนี้อากาศมันร้อนเด้
ปาดแสงไฟ
เฮาเฮามามั่วหน้า
มัวหน้าด่างเข้าเจ้า
ห้านหน้าดังข้าเจ้าครั้งแรกเฮา
เดี๋ยวจะโดนเตะเด้อเข้าเจ้า แม่นบนเนาะ
หาหยังซุมนี่คือเสียงดัง
หาเก็บที่ควายเขาคุบนะ
เจ้าเจ้าแท้
เดี๋ยวเราไปใกล้ๆกับเจ้าเดี๋ยวเราไปเก็บในของกับเจ้า
เดี๋ยวเฮาเข้าไปเก็บ
อยากเอาของเจ้า
เฮาหาบ่เป็นเราต้องไปหาตาแก้ข้าเจ้า เราต้องมาใกล้ๆเดี๋ยวเฮาบ่ทันได้นี่กวาดขึ้นแล้วสิลงหูก่อน กวาดเรื่อยๆ หากันกวาดเป็น
มันปวดแขนที่จะปวดมันเนาะ
คนกวาดเป็นหน้าไปเลย
ออกกำลังกายแขน
เมื่อวานเขาเจ้ามากวาดแป๊บเดียวจะมาได้โลครึ่งพี่น้อง
เอานี่แค่จะครึ่งขีดเนาะ
เรากวาดเมื่อคืนเราจะได้อยู่บโลนึงนี่
มันลงหูหรือเปล่า
เห็นบอก
กวาดไปเรื่อยๆนะเนี่ยเสียงมันแถวไหน เจ๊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 
อ่ะ
เบิ่งพี่น้อง
ได้เบอร์อยู่ ได้ไหม ได้อยู่แปลว่า มันจะรอดเราวันนี้เดี๋ยวมันไม่รอด
หากันกวาด
คนเดินพรุ่งนี้ แจ๊ะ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 
อืม
มันเดี๋ยวไม่ขนาด
เดี๋ยวนี้
เจอแล้วเจอแล้ว
หึตะกะแตน ตัวนั้นจุ๊บ
คุบปั๊บ
นี่อันนี้อันนี้แบบมัน
ตะกะแตนนะเราเห็นโอ้ใช่
อืม อันดาอย่าคุบขี้งัวนะ เต็มมืออายะเลยนะ
<laughs> เก็บหมวก
อันดาคุบ คุบขี้วัวเหรอเต็มมือเลยนะ
โอเคไปดูของยายด้วยค่ะ ของตา
ตา กวาดไปแบบนี้นะ นั่น
ได้หลายก็เฮาแล้วบอกของยายเบิ่งดู
ขอดูของยายหน่อย ยายกวาดแป๊บเดียว อู้ น้อง ยายกวาดแป๊บเดียว
นี่ปุ๊บไม่เจอแล้ว
ยายกวาดแป๊บเดียวยายได้ตั้งหลาย
ได้หลายกว่าเฮา
ฮึบ ดูของเราหน่อย นี่ของเราก็ไม่น้อยหน้านะ อีเล่ของเราไม่เห็นอย่างเราพี่น้องพนำเบิกค้นหา
ฟางไอ้เล่ฟางกูแม่นนั่นที่นี่
ปึ๊บ ของเราหลายคน เราได้เปรียบตรงเราหลายคนนี่นี่ปะตุ้มเจอแล้วปะตุ้ม
นี่ ชึบ สติ๊กก็เจอทางนี้
ดี
หลายคนกับตาอยู่กับตาได้กันเหมือนกันเลย มองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย
เขาจะเอาตาทุกคน
โอ้โหคุบเอาคุบเอา นี่ไงนี่ไง โอ้ยตัวยังใหญ่เท่านี้
นี่นี่นี่ มันมุดไปแล้ว
นี่นี่นี่
นี่ประตูมันมุดมันมุด
ไม่เห็นแล้ว
นี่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 
ไวเนาะ
ไปไปไปพี่
ดูเพื่อนท่านเด็กรักงัวเขาเจ้าเนาะ ไปต่อพี่น้อง ฝากไปเรื่อยเก็บตามหลังยายนี่แหละ <laughs> ก็เห็นง่ายอยู่เนาะ เวลามันขึ้นตัวขึ้นมาตัวดำปิ๊กเลย ง่ายอยู่พี่น้อง นั่นนั่นนั่นทางหลังนะสติ๊ก
เฮ้ย
นี่ไง
อ๋อ
ฮึบ ฮึบฮึบ ดี ผมก็ได้พี่น้อง ไปไหนแล้ว
โอ้ย
เบิ่งลูกคันนามันมีอยู่ปะ เนาะ คุบนี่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 ปัด ไปอยู่ใกล้ๆพี่ตัวเบลอเลย
เฮ้ย
นี่ไง
อ๋อเนี่ย ตัวนึงอ่ะ
มีตัวเดียว
ไม่ว่าสองตัวเบลอเลย
ไม่
ตัวนี้ยังบอก
น้องภูมิได้สองตัวเบลอเลยพุ่นนะ
อืม
กันเก็บ
อิ๋ว
อืม
มันแถวนี้หลาย
เอาหนานี่นี่นี่มันรัดหน้าอยู่นั่นมันกำลังจะขึ้นนะเต็มเลยนั่นนั่น มานะแม่ละติ๊ก นี่นี่นี่ตรงขี้งัวนี่นะ
นี่นี่ เสร็จแล้ว
แต่กว่าดิกระตุ้งสติ๊กเห็นมันสี่ห้าตัวผม
มามาขวัญมาลูก มันนี่เสียงนี่นี่ไงนี่ไง
นั่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สอง สอง
บอกขึ้นมา
บางตัวก็มันมุดลงเนาะ
อืม บางตัวกับมุดหญ้าหนาๆแบบนี้
นี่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 สติ๊ก
ใช่ โอ้คิว
คุบ คุบแรงๆคุบแรงๆกันเด้
นี่นะมันแห้งแล้ว
จับ จับขี้งัวอยู่
ขี่งัวนี่ว่า
โอ้อันจับขี้งูจับเขาวะ
พบหมวกเหรอ
แมงกิลิแมงแมงเพื่อนจับอยู่ที่ขี้งัวพอดี
นั่นมีอยู่อัน มันลงไวบ่
นี่นี่นั่นนั่นนั่นโดดแล้วนั่นเอาเอาช่วยพี่ภูมิหน่อยสองตัวผู้
น้องกันดาลูก เจเน่
หนึ่งตัวอีกตัวนึงให้เหยียบอยู่
เหยียบอยู่ อ๋อ
อุ้ยขี้แตกเลย
พอบอกไปทันปั๊บเลยเมื่อกี้นี้
ถ้าถึงให้เดี๋ยวมันมีมันสิก็มีเป็นให้ให้ไปเพื่อนวะเนาะนี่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 
นั่นนี่ทางหลังขึ้นแล้ว
ให้นา
โอ้โหมันคุบ หลายคน
เพราะว่าเอาใบตาลมาช่วยกันมีเท่านี้พี่น้อง หามาได้นี่ก็แบ่งเอาจากของยายยายแกมีสองอันสงสัยแกจะกวาดสองมือเลย
เราก็ไปหามาแต่มันผิดอย่าง
เอาใบเบลอเบล่า
ใบเลยมาล่า
เต็มท้ายรถผมมา
กวาดทีเดียวจบเลย
นอกเหนือจากใบตาลนี่ใบเผาบอกเพื่อนว่าลากเอา
อืม
นี่เดี๋ยวใส่เท้า ใบปลาบริ บน น้ำขันอยู่
ไหนไหน
นี่
นี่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  นี่จริงๆด้วยนั่นไง อิว
นี่นี่อิวลูก
ไม่รู้ ฮึบ
ต้องคิดให้เห็นชัดๆเลย
นี่นี่ก็เจอ
นี่แม่ก็เจอ
เออ
ตกใจเนาะก็เต้นออกมาเนาะ
เราก็คิดว่าเสียงอันนี้เป็นเสียงหมอลำ เล่นเรามา ขึ้นจังไดอะ
นี่ใส่ตัวนึง
พี่น้อง มาเบิ่ง
นี่ไหนนี่ไหนตัวนึงนะ นี่ตัวนึง ตัวนี้ดิไปใส่ละ
มาเบิ่งบ่อปลาพี่น้องเผื่อปลาขึ้นอีกที่ เมื่อตอนกลางวันเฮา
ว้าวพูดพูด
แต่ได้แต่แต่เจอกบจ้ะพี่น้องผู้ น้อง
ไปใส่ดอกมันโดดอยู่นั่น
น้อง ลงเร็ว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  เร็วเร็วกบ
โอ้ขี้ตมอีแม่เอ้ย
ตัวเท่าคนน้อยพุ่น แล้วแล้วโอเค
เร็วเร็ววิ่งวิ่งเอ้
เด้นี่นี่อีกตัวนึงนี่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  ระวัง นี่นี่นี่
เห็นเนาะ
เห็นยังเห็นยัง
ยัง หึอหย่างบัวบัวอยู่นี่
นี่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 มันโดดเลยนี่ดินี่ดิ
สิ่งแจ๊ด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 
ปลาเข็ง
อ๋อแม่อันนี้ประตูแม่ยัง
มีใส่ตัวนึง
นี่นี่มันมามามาลบนี่
เอาทำไม
มาเลยมาเลย
มันห้องเอาทำไม
เขาเอาบ่ได้อ่ะ
ก็ไม่บอกสันเนาะ
นี่นี่มันมีหลืบอยู่นี่
แบบนี้
บ่บ่บ่พี่แคมฟังพี่เลย อืมบ่มีไฟบัดนี้ นี่นี่นี่
ไข่บ่มี
น้อง เทิบมาอีก
โอ้ยปลา
ปลากันยัง
เอากบก่อน
ก่อนนะ
นั่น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 น้อง น้องอิวมาให้แม่ดูลูก แถวแถวนั่นแหละน้ำมือนั่นน่ะที่อยู่ในกบนั่นน่ะกดลงไปแล้วน่ะนั่นแหละนั่นแหละซอกนั่นแหละ มันเป็นซอกลงไป แถวนี้แหละอ่าลืมเลย นี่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 ตรงนี้ ตรงนี้ตรงไฟนี่
แถวนี้
นั่นแหละแถวนั่นแหละ
เราเห็นแล้วมันโดดไปใส่แล้วแสดง
มันไม่ได้โดดมันมุดลงไปเลย
ไม่ใช่ก้อนหินนะข้างล่างคุณติ๊กเอ้ยมึงเอาใจพิษมั้งนั่นนั่นมันน้ำขุ่นๆมองนี่นี่ โมแม่นขึ้นมา
ขึ้นมาอีกแถวแถวนี้แหละ
อุ้ยปลาไหล
เอาเจอปลาไหลอีก
ปลาไหล
เอาดึงได้บ่ละบัดนี้
ปลาไหล
เอาได้ทั้งปลาไหล
นี่ อุ้ยปลาช่อน
ปอ
ปลาเยอะแยะเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูกบมันขึ้นก่อนปอโทษพะนะพะนะ
ตัวยังใหญ่
เฮ้ยโดดไปไหนดิ
เอา ผูให้ยายผู เราสิเอาใส่อย่างต่อ
นี่ดิ
ไอช่อน
ปลาช่อนหรือปลาข้อ
นี่กบอยู่นี่แหละ
ตัวใหญ่บ่
มันบ่ใหญ่มากแต่ว่ามันมุดลงไปเลย
เอาใส่ยังบัดนี้เต็มสองมือละหันเอาขึ้นมาก่อน
เอาปลาขึ้นไปก่อน หนึ่งอยู่รบเด้อ
นี่เด้อติดเด้อภาค
อุ้ยตม
เหยียบไว้เลย
ปลาไหล
ปลาไหล
กบปล่อยไปได้
เนี่ยน่ะมารับก้อนหินนั่นน่ะน่ะเออมึงโคไฟแยงเมื่อกี้นี่นี่น่ะ
ใช่นี่
ใต้ก้อนเออก้อนบ่แม่นก้อนนี่ข้างอันนี้เนี่ยมือสีซาวแล้วเมื่อกี้นี่ บ่แม่นบ่แม่นเอออะไรกูเห็นมันลง
เออ
โอ้นี่ดิเจอแล้ว
อะไร อันเด
เจอแล้ว
เจอแล้ว ดิ
บอกแล้วว่าแม่มึงเมียมึงบอกผิด
<laughs>
อีกก้อนนึงก็ยังว่าอีกก้อนนึง
ล้างก่อน
ทางก็
อีกตัวนึงเดใส่จักโต
สองในสองตัว
มาขึ้นมา
ล้างขาก่อน
ทางขาก็ มีปลาไหลนะพี่น้อง
ใส่ยังพี่น้องบัดนี้
มีกบตรงนี้พี่มาส่องให้หนูนี่
ช่อนก็ปลาไหล
มีกบตรงนี้ทำไม
เอาอยู่บ่ค่ะ
เอา
บ่ให้ยายค่ะ เราเอาอยู่บ่เราบ่อยากบ่เราก็ได้
ป๊อดอีพ่ออีแม่กบ
มันพองโตมาจังสั้นนะคือ
มันอ้วน
เอาเบิ่งใกล้ๆ
บึกแม่กับลูก
นี่ครับลูก
นะ พี่น้องตัวนั่นก็ว่าไอ้นั่นเลยตัวนี้ นะ
ฮ่าฮ่าเดี๋ยวกบ
ใส่น้ำกันบ่ใส่ได้บ่มันจะไปกินจิ้งหรีดแล้วนะ
ใส่ถังไว้ จับ มันจะกินจิ้งหรีดแล้วถือไว้ก่อน
<laughs> เอากบใส่ไว้ในถังจิ้งหรีด
นี่ดิพี่น้องจิ้งหรีดได้หลายอยู่
อาหารมันเลย
อันดาอันดาแย่งให้แน่ นี่
ด
ไปย้ายี ไปใส่และ
จิ้งหรีดเราก็ได้ตั้งเยอะนะ โอ้ตัวยังใหญ่
อยู่ซื่อๆกันแน่ยังกระโดดลงมาอยู่ป่านี่ก็ได้
ได้กบได้ปลาไหล ไปพี่น้องเดี๋ยวหาจิ้งหรีดกันต่อจ้า
ไปหาจิ้งหรีดกันต่อ
ได้เอาอย่างมามากัน
นี่ตัวเบลอเลยอึ๊บ ปั๊บบอถึก นี่นี่ตัวนึงประตูตาหน้านะ น้องอิวก็ได้
ไม่โจน
ดีพี่น้อง <laughs> กบ <laughs> กบเป็นตัวอะไรไปแล้ว
<laughs> กบอย่าลักกินเด้อ
กบกินมดเหรอเนาะเผื่อฮอดเฮือน
กบนั่งค่ะ
เก็บอยู่
นี่นะ มือกวาดของเรา เก็บใหญ่ๆเลย ให้นี่มีแสดงว่า
ต้อยดากมือกวดของเรา
นี่นี่สติ๊กข้างหลังนี่
จะได้
เห็นนะ มับ
เหยียบขี้ปีดเด้
ให้นี้แสดงว่ายังพอมีอยู่ให้นี่เนาะ
อ่ะนั่งอยู่กว่าดูหุ่นแล้ว
เป็นบางเป็นบางให้พี่น้อง
เอาแหวงหมดเลยดูสิ
<laughs> เป็นแม่สีเรือนเด้
ปวดเงิน
กวาดนา
กด
ปวดพร้อมเดินพร้อมเลยเธอ
ไป
เออ เดี๋ยวคนหลังเขาจะหาย
ค่อย
พุ่นเป้าหมายเราบ้าน
เดี๋ยวเสียงไปทางอื่นนะ
หมุนรอบนึง ต้องย่างค่ะ
นี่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 น้องอิวเห็นแล้วนี่ไง ฮึบ
มับ
ค่อยๆ กวาดหน้าไป ทู่ ใต้โคมหาทางหลังก็หานี่ดิ
นี่ไง มับ
นี่นี่สติ๊ก
นี่อยู่นี่บ่
นี่นี่ตัวหน้านี่
ห่านคนละตัวทางอะ
คนละตัวแสดงว่า
ชุบนี่ นี่หนึ่งตัว
อีกตัวนึง ฮึบ
สอง
ยันเดีย อีเกิ้งอยู่ไหน
ถามหาอีเกิ้ง
อีเกิ้งยังบอกมา
ถามหาอีเกิ้งอีเก้งแล้ว
ต้องนำไปสีแดงมาด้วย อีเกิ้งมาด้วย เรื่องธรรมชาตินะ คือเดือนมาเป็นสาวกำเก่า
มันดึงออกบ่พี่น้อง
เขาเป่าเก้น
ไหน
ยังไงมีความสติ๊กเลยฮึบฮึบ
ฮึบ ฮึบ
ต่อไปเรื่อยๆ
อืม เออเออเออโอ้ยกัดมือ
โดนกัด
โอ้ลมเริ่มมาเลย
ดมบ่อยๆเลยพี่น้อง
กระสีบอยากออกแล้ววันนี้เนาะ เราก็จะกวาดนี่นี่ไง
กัด ไปจนถึงบ้าน ฮึบ
อย่าห้ามเดียวอย่างนั้น ไม่ทันนะ มันกวานที่
นี่ไง มันบ่ออกเลยได้พี่น้องเอ้ย
มันบ่ค่อยจะขึ้นมาแล้วเนาะแบบนี้
มันจากลี่ลี่เลยได้อืม
มันบ่ขึ้นแล้วคือมันเริ่มมุดลง
มันเริ่มมุดลงเลย
อืม
นึกว่าเสียงหยังเสียงรถ
ที่ข้าเจ้า ที่ข้าเจ้าบอกให้เรามากวาดแต่หัวค่ำ
หัวค่ำ
หัวค่ำ
หัวคว่ำ
<laughs>
หัวคว่ำ
ดึกอากาศเย็นแล้วบ่ออกพี่น้อง
หัวค่ำ หัวคว่ำแล้วก็หัว
ตอนนี้ก็เริ่มอากาศเริ่มลมพัดวอยๆแล้วเย็นแล้ว
มันจะไม่จะไม่ออกมาแล้วมันจะมุดแล้ว
มันจะ
ลมมาแล้ว
โอ้เห็นแล้วได้เนาะ นี่เราจะถึงบ้านแล้ว
รู้แล้วเห็น
นี่ไง นี่มันรี่อยู่แบบนี้ ชุบชุบ
เป็นเฮือนที่สีเด่นที่สุดใน บ้านนี้
กอดเก็บไปเรื่อยๆเพื่อโอเคทอดเหือนเขาถ่ายพี่น้องเบิ่งอีกทีก็ได้
เนาะ พากันเก็บไปเรื่อยๆพี่น้อง
มันห่างๆอะเนาะ
จ้า
นานๆเจอสักตัว
พากันย่างมาถึงบ้านแล้ว
ปุ๊กลับปุ๊ ไปละทางนะ
มาดูผลงาน
นี่
เต็มกบเลย
โอ้ ธรรมดาเนี่ยมีกบเลยนะพี่น้อง ปลาช่อนหนึ่งตัว
มีกระปู กระปูหนึ่งตัว
กบสอง
ได้ขนาดเลยผู้
ได้ขนาด
ครั้งแรก
อีกแบบหนึ่งเนาะ
อีกระปูนี่
หาอยู่หากิน
ถึงไหม อันนี้ก็
ได้คัก
ม่วนขนาดเลย
บ่ผิดหวังว่าขนาดแบบใหม่เนาะสติ๊กเนาะ
จ้าอุ้ยเพิ่นมาหาหลายเนาะ
จ้าคนหาหลาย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 คนที่ม่วนเนาะกวาดเสียงน้องเซล
ม่วน จ้า จ้า
หมดกัด
แบบนี้ก็สิเอาไว้จ่ายกินเอามือเนาะ
จ้า
เมื่อกินนครพนมเพราะเมื่ออื่นเขาสิ
เดินทางแล้ว
เดินทางไปนครพนมต่อครับ
จ้า แล้วก็ปลาเนาะพี่น้องก็บ่ต้มให้สุกกินแน่วะ <laughs> ย่างพี่น้อง
<laughs> จ้าง
ย่างแล้วพ่อดองไม่ดองมากินนำก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะบอกเคนเนาะ
โนนะ ปึ๊บ จ้า
ปลาไหลได้มื้อนี้
ปลาไหลต้มอยู่ในหม้อเลยพี่น้อง
ยังไม่ได้กินเลย
<laughs> ยังไม่ได้กินอืม
หลังจากจับนี่แล้วแหละสิพากันไปกินจ้ะ
ฮะจะพาพากินข้าวกินน้ำพี่น้อง
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ แล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีคร
สวัสัดีจ้
บ
สวัสดีจ้า
า
ไปเข้าบ้านกันครับ